รถสามล้อ เครื่อง LIFAN 125 ซีซี เพลาท้ายมีสโลว์ เบรกน้ำมัน ดิสเบรกล้อหน้า มีหลังคา ปัดน้ำฝน กระจกหน้า โช้คใหญ่ แกน 43 มิล กว้าง 1 เมตร ยาว 1.4 เมตร โปรโมชั่น ราคา 60,000 บาท โทร 0816581922 ไลน์ @czd4854L
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับน้าทอมอีกหนึ่งคลิปสำหรับคลิปนี้น้าทอมมาส่งรถสามล้อคันนี้ให้น้องไม้ที่จังหวัดตรัง ที่นี่อำเภออะไรน้องไม้ อำเภอเมืองจังหวัดตรัง อำเภอเมืองตำบลอะไรนะ ตำบลนี้ไหม ตำบลโคกรอ โคกรอนะครับมาส่งคันนี้ให้น้องไม้น้องไม้ซื้อให้น้องบูใช้ปลูกนะครับ เดี๋ยวน้าทอมจะให้น้องอธิบายรายละเอียดการใช้รถให้น้องไม้ฟังแล้วก็น้องไม้ก็ไปถ่ายทอดให้คนอื่นต่อนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ
เริ่มต้นครับก็จะเหมือนกับมอเตอร์ไซค์เลยครับบิดสวิตช์กุญแจนะครับ สังเกตสัญลักษณ์ไฟเกียร์ว่างครับต้องเป็นสีเขียวขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าไฟสีเขียวไม่ขึ้นมันจะสตาร์ทไม่ติด นะครับ เมื่อไฟสีเขียวขึ้นแล้วครับ เรากดปุ่มสตาร์ทได้เลย เหมือนมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ ไม่ต้องมันนี่ไม่ต้องกำนะเหมือน ก็เป็นจะมีปุ่มสตาร์ทมือด้านขวามือนะครับ ในกรณีถ้าแบตหมดนะครับ มันจะมองไม่เห็นไฟเกียร์ว่าง แต่ว่าเราขยับรถเพื่อให้รถมันสามารถไหล อันนี้ ก็จะทันดันไปด้านหน้านะครับ
สตาร์ทได้สองที่หนึ่งสตาร์ทมือเป็นไฟฟ้าสองสตาร์ทเท้า
เกียร์ว่างอยู่
หรือวิธีที่ง่ายที่สุดไม้ก็คือเวลาจอดเหมือนที่พี่จอดเมื่อกี้ใช่ไหม พี่จะเบิ้ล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 ให้มันเกียร์มันว่างอ่ะเพราะบางทีเราดับเครื่องแล้วอาจจะไม่ว่างใช่ไหมเบิ้ล
ถัดมานะครับ ก็จะเป็น ปุ่มด้านขวามือด้านตรงกลางเนี่ยจะมีเป็นระบบปิดเปิดไฟ อันนี้เป็นไฟนะครับ มี2ล็อก ล็อกแรกก็จะเป็นไฟหรี่ครับ เราจะเปิดไฟหรี่ตัวด้านท้าย แล้วก็หน้าปัด ส่วนด้านหน้าตัวนี้จะไม่มีไฟหรี่นะครับ ดันไปอีกล็อกหนึ่งก็จะเป็นไฟเปิดไฟหน้านะครับ ไฟด้านหน้าก็จะติด ครับตัวด้านบนตัวนี้นะครับ เราใช้เป็น ปิดเปิดไฟผ่าหมากหรือไฟฉุกเฉิน นะครับ ทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ถัดมาทางด้านซ้ายนี่จะเหมือนมอไซค์ทุกอย่างเลยนะครับผมด้านนี้ก็เป็นแต่ครับนะครับผมไฟเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวขวา เวลาปิดก็กดไป
แดงไป
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นระบบไฟต่ำไฟสูง อันนี้เป็นเพิ่มความสว่างนะครับ ด้านหน้านี่คือเป็นสต็อปไฟหน้าเวลาเราทักทายหรือเขาเปิดไฟสูงใส่เราเราก็สามารถกดเหมือนรถยนต์เลย
กิ๊ก
นะครับ ส่วนด้านข้างด้านนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นโช้คนะครับผม โช้คเวลาอากาศมันเย็นๆหรือเราจอดทิ้งไว้เนี่ยเราดึงมาหาตัวเพื่อโช้คในการสตาร์ทนะครับผม แล้วก็เวลารถสตาร์ทได้รอบแล้วเราก็ดันกลับไปที่เดิม ถัดมานะครับผมด้านหน้าสุดเลยนะครับ ด้านนี้นะครับผมเป็นสวิตช์ปิดเปิดที่ปัดน้ำฝน ระดับเดียวกับความเร็วนะครับมันจะเรือนไมล์นะครับ มันก็จะมีแสดงสถานะบอกครับอันนี้เป็นความเร็วของตัวรถนะครับ ว่าเราขับอยู่ที่เท่าไหร่ ด้านในตัวเล็กๆนะครับ เป็นตัวเลขนี่ก็คือจำนวนกิโลที่เราวิ่งทั้งหมด ส่วนด้านล่างเนี่ยเราสามารถปรับหรือตั้งว่าเราไปกลับใช้ทั้งหมดกี่กิโลได้ นะครับ ด้านบนก็จะเป็นสถานะแถบเกจ์น้ำมันครับ อันนี้สถานะไฟเกียร์ อันนี้เป็นความเร็วของรอบเครื่อง นะครับ
เหมือนมอไซค์ทุกอย่างละคล้ายๆกัน
การเข้าเกียร์นะครับ เกียร์จะอยู่ทางด้านซ้ายมือเหมือนกับมอไซค์เลย
ไม้หมุนมาดู
นะครับผม เวลาเราจะเข้าเกียร์หนึ่งนะครับ เราต้องดันไปด้านหน้า จะมีสถานะไฟเกียร์บอกด้านนี้ เมื่อเราบิดได้รอบเราจะเข้าเกียร์สองก็ดันไปด้านหน้าอีกทีหนึ่ง เหมือนกับมอไซค์ทุกอย่างเลยนะครับ เราดันไปอีกทีก็จะเป็นเกียร์สาม นะครับ ถ้าดันไปอีกทีก็จะเป็นเกียร์สี่ ส่วนตอนเวลาลดเกียร์นะครับ เราก็โยกคันโยกนะครับ จากเกียร์สี่เนี่ย เราสามารถโยกคันโยกมา ถอยหลังนะครับ ก็จะให้เป็นเกียร์สามนะครับลดไป2 1แล้วก็ว่าง ครับอันนี้เป็นคันโยกเดินหน้าถอยหลังนะครับผม ถ้ามันอยู่ด้านล่างเนี่ยขนานกับพื้นอยู่เนี่ย คือเดินหน้าปกติ ถ้าเราต้องการจะใช้งานเราดึงขึ้น มันจะมีเสียง
เดี๋ยวนะ
ครับ นี่คือถอยหลัง แต่มันจะยังไม่ถอยนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้เกียร์ตัวนู้นในการขับเคลื่อน ครับ เวลาเราจะเข้าเกียร์ตัวนี้ เราต้องจอดรถให้นิ่งก่อน นะครับผม เพราะว่าถ้าเราไม่จอดให้นิ่งก่อน มันจะเป็นระบบเฟืองมีโอกาสทำให้เฟืองเสียหายนะครับ
คืออย่างนี้น้องไม้นะเดี๋ยวอีกทีหนึ่ง รถเนี่ยขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ใช่ไหมเครื่องยนต์ก็คือมีเกียร์ตัวนี้ มันเกียร์มอไซค์มันเครื่องมอไซค์อ่ะเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ตัวนี้คือเคลื่อนให้รถขับเคลื่อนได้แต่การถอยหลังคือใส่เกียร์ตัวนี้มันจะมีเกียร์ถอยหลังมาอีกตัวหนึ่งซึ่งทำให้รถถอยหลังได้ก็คือตัวนี้แต่ถ้าเราไม่ใส่เกียร์ถอยหลังมันก็เดินหน้าปกติ มันแยกกันนะ
ถัดมานะครับ ผมก็จะเป็นคันโยก slow คันโยก slow ก็เหมือนกับเกียร์ถอยหลังเลย ถ้าเราต้องการจะใช้งานครับ เราโยกขึ้น นะครับผมแต่ถ้าเราใช้งานเสร็จแล้วเราดันลง สองอันนี้คือเราต้องจอดรถให้นิ่งเหมือนกันนะครับผมสามที่นะครับอันแรกก็จะเป็นเบรกล้อหน้าเบรกล้อหน้าเป็นเบรกดิสนะครับตัวนี้เป็นปั๊มนะครับเป็นเบรกจานดิส ตัวใหม่ มั่นใจในการเบรกได้เลยล้อหน้านะครับ ตัวเบรกล้อหน้าของเราก็เพิ่มมาครับตัวระบบล็อกเบรกนะครับล้อหน้าสามารถล็อกได้นะครับกำให้สุดแล้วก็โยกคันโยกลงมา
เวลาจอดที่จะไหลอะไรเราเบรกแล้วก็ล็อกไว้
มันก็จะไม่ไปไหนเลย แต่เวลาเราปลดล็อกนะครับเราแค่กำอย่างเดียว ใช่ครับเดี๋ยวมันจะเด้งไปเองใช่ครับ ถัดมาครับตัวนี้จะเป็นเบรกเท้านะครับตัวนี้ ครับผม แล้วก็จะมีเบรกสำคัญตัวนี้ก็คือเป็นเบรกกันไหลหรือเบรกมือเหมือนรถยนต์นะครับผมเวลาเราจะใช้งานนะครับผมเราดึงขึ้นมาได้เลย แต่เวลาเราต้องการจะ เอาลงนะครับเราดึงขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็กดเหมือนรถยนต์แล้วก็ดันลงไปมาครับตัวเบาะนะครับสามารถเปิดได้นะครับผมตัวนี้ด้านในก็จะเป็นกล่อง U-box ไว้สำหรับใส่อุปกรณ์และของเครื่องมือได้นะครับตัวนี้ ด้านในก็จะมีอุปกรณ์พื้นฐานครับเป็นเครื่องมือพื้นฐานตัวไขหัวเทียนประแจแล้วก็ไขควง ตัวแท่นนั่งสามารถเปิดได้ครับจะมีตัวล็อกแบบนี้ ทั้งสองด้านเลย เปิดขึ้นเพื่อ เราสามารถตรวจเช็คและก็ service นะครับผมได้ง่ายขึ้นครับไม่ว่าเราจะตรวจเช็คระบบคาบิลกรองนะครับหัวเทียน คอย ครับ อันนี้เพื่อให้ง่ายกับการตรวจเช็ค service ส่วนเวลาปิดก็ปิดเหมือนกับ หัวเทียนมาได้เลยครับแล้วก็จะมีตัวล็อกทั้งสองด้านตัวล็อกนี้สามารถ หากุญแจใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับถังน้ำมันตัวนี้ มีความจุอยู่ที่ประมาณ 7.5 ลิตรนะครับผม หรือ 7 ลิตรครึ่งแนะนำให้เติมเป็นแก๊สโซฮอล์95 นะครับเพื่อระบบเผาผลาญที่ดีกับระบบคาบิว ตัวฝาถังสามารถเปิดด้านนี้ได้เลยนะครับด้านนี้ แล้วก็ตัวฝาถังเนี้ยจะมีระบบล็อกโดยใช้กุญแจดอกเดียวกันเลยนะครับกับที่ใช้นะครับจะมีสไลด์ฝาด้านบนนะครับ เสียบไปแล้วก็บิด ล็อกป้องกัน นะครับ ตัวกระบะตัวนี้สามารถยกดันขึ้น เมื่อตัวล็อกออกทั้งสองด้านแล้วครับสามารถยกได้เลย
มันล็อกยังไงนี่
อันนี้มันล็อกครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะกดลงมาทับนะครับเพราะว่าจะมีระบบโช้คค้ำ นะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะถีบดันขึ้นอย่างเดียว เพราะว่าเราปิดไม่สุดเนี่ยเดี๋ยวมันจะปิดไปอย่างเดียว เปิดมาครับเราจะเห็นตัวเครื่องครับผมตัวเครื่องของเราครับเป็นตัวเครื่อง Lifan ครับ125 cc นะครับผม ขับเคลื่อนต่อมาด้วยระบบเกียร์ฝากตัวนี้นะครับที่เห็นคือตัวนี้คือ เกียร์ฝากเพื่อที่จะให้เราสามารถขับเคลื่อนเดินหน้าหรือถอยหลังนะครับผมตัวนี้ขับเคลื่อนต่อมาด้วยระบบเพลานะครับเพลากลางสู่เพลาท้ายนี่ครับก็จะเป็นเพลาท้ายตัวนี้เป็นเพลาท้าย เบรกน้ำมันนะครับผมพร้อมเฟือง slow ตัวเครื่องนี้ก็คือเหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเลยนะครับตัวนี้ก็ทุกๆ 1,000 กิโล นะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่อง ทีหนึ่ง ก็น้ำมันเครื่องทั่วไปครับ4จังหวะ
1 ลิตรหรือว่า 0.8
0.8 ครับผม ตัวนี้ ส่วนตัวเกียร์ฝากเนี่ยครับตัวเกียร์ฝากตัวนี้นะครับแล้วก็เฟือง slow เพลาท้ายเนี่ย3ตัวเนี้ยทุกๆ 3,000 กิโลค่อยถ่ายทีหนึ่ง เป็นน้ำมันเฟืองหรือน้ำมันเกียร์ จะไม่คนละตัวกับน้ำมันเครื่องนะครับ ใช้เบอร์ 9095 ได้เลย
สรุปคือมี2รายการแรกคือเครื่องยนต์ 1,000 โล 2 เกียร์เพลาท้ายแล้วเกียร์ slow 3,000 โลนะ
อันนี้เราดูสามารถดูขีดน้ำมันตัวด้านนี้ได้ครับว่ามันต่ำกว่าขีดก็สามารถเติมได้
กินน้องไม้ถามแบตเนี่ยแบตขนาดนี้นะ
มีน้ำหนักไม่มากนะครับสามารถดึงลงมานะครับผม มาได้ลง ได้หมด เมื่อเราดึงลงมาแล้วเราต้องล็อกทุกครั้งนะครับด้านล่าง
ครับน้าทอมก็ต้องขอบใจน้องไม้มากที่สั่งรถของน้าทอมมานะครับอันนี้เป็นอะไรนะมหานครวิลเลจนะวิลเลจนะครับก็มีเอกสารประจำรถนะครับแล้วก็มีเสื้อ2ตัวไม้ตัวหนึ่งให้ปู่ตัวหนึ่งนะ ถ้ามีอะไรสงสัยก็โทรหาน้าได้ตามเบอร์ที่น้าโทรหาไม้นะครับแล้วก็ ติดตามน้าทอมดูว่าน้าทอมจะไปส่งจังหวัดอะไรต่อไปเมื่อสักครู่โทรมาน่าจะไปเชียงรายนะครับคลิปต่อไปน่าเจอกันเชียงราย กดติดตามครับสวัสดีครับ